สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะเป็นการเปิดไพ่ เป็นการทำคลิปเปิดไพ่แบบ random กันนะ ซึ่งเราจะทำกันเป็นประจำทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการเช็คพลังงานคุณแล้วก็พลังงานของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 26 นะคะ แม่หมอจะมีกองไพ่อยู่ 2 กองนะ กองด้านบนจะเป็นพลังงานของคุณ ซึ่งแม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณก่อน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ถ้าคุณฟังการเช็คพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นแล้วรู้สึกว่า มันก็มีส่วนตรงนะ ก็เข้าท่านะ แล้วก็มีความสนใจจะฟังต่อ ก็คุณก็สามารถฟังต่อในการที่แม่หมอจะเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้ในกองไพ่ที่2นะคะ เช่นเดิมนะคะ เป็นคลิปพลังงานโดยรวมเนาะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะ ไม่เก็บเอาไปคิดไปตัดสินใจอะไรใดๆนะคะ ดูขำๆ ดูเป็นความบันเทิงนะ โอเค แม่หมอจะเริ่มที่กองไพ่กองแรกนะคะ เป็นการเช็คพลังงานของคุณของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนเนาะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่มีต่อเขาคนนั้นนะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอเปิด 5 ใบนะคะ แล้วก็ขยาย แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะ เปิด 5 ใบนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะที่มีต่อเขาคนนั้นว่าพลังงานของคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที แปดถ้วย ห้าไม้ พลังงานของคุณนะ 10 ดาบ Chariot King of Cup ขยายอย่างละหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเนาะ Wheel of Fortune King of Swords โอเค Queen of Pentacles Empress Hermit Nine of ไพ่ใต้สำรับ Nine of Wands ขอขยาย Nine of Wands King of Wands หกไม้ สามดาบ พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะ มันมีเหตุการณ์บางอย่าง หรือจะเรียกว่าเป็นโชคชะตาก็ได้นะคะ มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณก็ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาโชคชะตาของคุณก็ได้ ขอขยายดีกว่า ชอบขยาย ขยาย Wheel of Fortune อ่ะ <coughs> พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงมาจากเขานะคะ อาจจะอยู่ดีๆเขาก็นิ่งเขาก็เงียบจากคุณไปก็ได้ ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณเองก็รู้สึกว่า ทำไมมันมีแต่ปัญหาเนาะทำไมมันมีแต่ปัญหา มันหาจุดลงตัวไม่ได้ทำไมมันมีแต่ความสับสนวุ่นวาย มีแต่ปัญหาที่ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้อง แก้ไขปัญหา มีแต่อุปสรรคอะใช้คำนี้ละกัน มีแต่อุปสรรคปัญหาให้คุณต้องจัดการต้องแก้ไขตลอดเวลา เนาะ คุณก็เลยคิดว่าคุณยังไม่อยากสนใจ ความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ หรือจะใช้คำว่า คุณไม่สนใจก็ได้ หรือหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไปก็ได้นะคะ คือหันหลังออกไปก่อน จะถามว่าคุณจะเลิกกับเขาเด็ดขาดขนาดนั้นเลยไหมไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าณตอนนี้คุณอยากที่จะ ไม่อยากสนใจเขาอะ ไม่อยากสนใจเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนอยากเงียบก็เงียบก็แล้วแต่เลยอารมณ์ประมาณนั้นเนาะมาเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความสับสนวุ่นวาย ในที่นี้บางคนอาจจะดึงอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วก็ดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ก็ได้เนาะซึ่งคุณเองก็รู้สึกจริงๆคุณรู้สึกเสียใจมากนะ เสียใจมากๆแต่ว่า ในการเสียใจนั้นน่ะคุณก็มีความเขาเรียกว่า คุณก็มีความหยิ่งในตัวเองอะ่ะคุณก็มีความ รักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองอะ่ะฉันเสียใจก็จริงแต่ว่าคุณจะไม่ยอมให้ไอความเสียใจเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่าตัวเองไม่เลยนะคะไม่เลยโอเคเพราะ เธอเงียบไปใช่ไหมเธออยู่ดีๆเธอก็ไม่คุยกับฉันเธอไม่สนใจฉันหรืออะไรใดๆก็ตามได้งั้นฉันก็ไม่สนใจเธอเหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเพราะที่ผ่านมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหามาตลอดที่คุณต้องแก้ไขต้องคิดต้องบริหารจัดการตลอดเวลาเนาะคุณเสียใจไหมคุณเสียใจแต่เป็นความเสียใจที่โอเคในเมื่อฉันเสียใจแต่ฉันก็จะ หันกลับมารักตัวเองหันกลับมาให้คุณค่าของตัวเองคุณไม่ได้เสียความมั่นใจหรือว่าคุณไม่ได้ด้อยค่าตัวเอง ในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่เขาแบบอยู่ดีๆเขาก็เงียบไปเลยไม่ใช่นะคะแล้วคุณก็ตั้งใจว่าคุณก็จะเป็นของคุณแบบเนี้ยแล้วคุณก็จะเดินหน้าต่อในชีวิตของคุณแบบเนี้ย ถามว่าคุณโกรธเขาไหมคุณไม่ได้โกรธเขานะ มันไม่ใช่เรื่องของความโกรธนะเผลอๆคุณจะเข้าใจเขาด้วยซ้ำไปเข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นเข้าใจกับ ตอนนี้ ปัญหาจริงๆระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงเผลอๆคุณเข้าใจด้วยซ้ำเข้าใจในความแตกต่างอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางก็ได้หรือเป็นเรื่องของทัศนคติ หรือวิถีชีวิตหรืออาจจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษาที่มันแตกต่างกันคุณเข้าใจด้วยซ้ำไปเข้าใจความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะตอนนี้คุณก็เลยคิดว่าโอเคคุณจะไม่สนใจละไม่สนใจที่นี่หมายความว่า โอเคเธอเงียบไปใช่ไหมเธอนิ่งไปใช่ไหมโอเคงั้นฉันก็ไม่อะไรละคือคุณจะไม่ไปตื้อไปง้อไปเล้าหรือไปแบบ ตีโพยตีพายหรือไปแบบเธออะไรใดๆเป็นยังไง ทำไมอะไรเงี้ยไม่ โอเคในเมื่อเธอไม่คุยไม่อะไรไม่สนใจก็ได้ฉันก็จะอยู่กับตัวเองฉันก็ไม่ได้ ตามไม่ได้ตื้อเหมือนกันฉันก็อยู่ของฉันได้นะคะแต่ว่าคุณเข้าใจนะคุณเข้าใจความแตกต่างคุณเข้าใจปัญหาระหว่างคุณกับเขาดีตอนนี้คุณก็เลยอยู่กับตัวเองเนาะคุณอยู่กับตัวเอง อยู่แบบจริงๆคุณรู้ได้วยซ้ำไปว่ามันคืออะไร คุณรู้ปัญหาดีแล้วคุณก็อยู่ห่างจากเขามีระยะห่างกับเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอารมณ์ประมาณนี้เนาะซึ่งตอนนี้ ในที่นี้อาจจะมีบางเคสบางคู่เป็นเรื่องของรักสามเศร้าได้นะคะซึ่งคุณไม่อยากจมอยู่กับมันอะคุณไม่อยากจมอยู่กับสิ่งนี้คือถ้าสามารถที่จะจัดบริหารจัดการหรือว่าสามารถที่จะ ทำอะไรที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นได้จริงๆคุณก็อยากทำนะ แต่มันเหมือนกับในเมื่อมันยังทำไม่ได้ก็ได้แต่ ปล่อยให้มันเป็นไป และให้มันเป็นไปตามโชคชะตา แล้วก็ ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆน่าจะเป็นอารมณ์นั้น พลังงานคุณดีนะ คือถึงแม้ว่าจริงๆคุณอยู่ในภาวะที่เสียใจนะ เพราะคุณกำลังรู้สึกว่า เอ๊ะคุณถูกละเลยจากเขา แล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ด้วยว่า บางเคสทีนี้อาจจะเป็นเรื่องของเขาดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นรักที่มันมีมากกว่า2คนก็จริง แต่ว่าคุณเข้าใจแล้วคุณก็พยายามที่จะไปข้างหน้าต่อในชีวิตนะคะ คุณมีทัศนคติที่ดีนะ ก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้อาฆาต ไม่ได้โกรธไม่ได้มานั่งน้อยใจหรืออะไร คุณเข้าใจแล้วคุณก็ไปข้างหน้าต่อในชีวิต ถ้าคุณสามารถที่จะจัดการแก้ไขอะไรตรงนี้ได้ คุณก็จะทำ แต่ถ้าเมื่อมันทำไม่ได้ คุณก็ได้แต่ ถอยออกมาใช้คำนี้แล้วกัน คุณถอยออกมา แล้วก็ให้มันเป็นไปตามโชคชะตา ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ถามว่าคุณเสียดายเขาไหม คุณเสียดาย แต่มันทำอะไรไม่ได้ คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะให้คุณค่ากับตัวเองมากกว่านะคะ อารมณ์แบบว่า โอเค ถ้าเขาคิดจะไป ก็ไป ถ้าเขาจะเลือกคุณ เขาก็จะเลือกคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปดิ้นรนไปตามไปตื้อเขานะคะ อันนี้คือคุณค่าของตัวคุณที่คุณจะดำรงรักษาเอาไว้ แต่คุณก็ไม่ได้โกรธเขานะ และถ้าเกิดเขากลับมาหาคุณและเขาทำตัวดี คุณก็จะให้อภัยเขาเหมือนกันนะ ก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะ อ่ะ ทีนี้เราจะมา เช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันเนาะ แล้วพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิด5ใบนะคะอย่างละใบนะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ สี่ไม้ เด็กถือเหรียญ Magician หกดาบ เก้าเหรียญ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณ แปดดาบ Nine of Wands King of Wands โอ้ Devil หกดาบ โอ้ย King of Cup เอ้ย Nine of Cup Wheel of Fortune ไพ่ใต้สำรับ Wheel of Fortune ขอขยาย Wheel of Fortune โอเค เขาตื่นรู้แล้วล่ะคุณ เขารู้สึกว่า เมื่อกาลเวลาผ่านไป เขาก็รู้แล้วว่า คุณดีกับเขาที่สุดละ คุณให้ความรัก ให้ความจริงใจที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ซึ่งพลังงานตรงนะ คุณให้ความรักที่บริสุทธิ์กับเขาจริงๆนะ เพียงแต่ว่าคุณเองก็มีความเห็นคุณค่าในตัวเองอะความที่คุณก็จะไม่ลดคุณค่าตัวเองลงไปด้วยนะคะ คุณเป็นทั้ง Queen of Cup แล้วก็คุณเป็นทั้ง Empress Empress ก็คือ ก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดเขากลับมาดีกับคุณทำดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะให้อภัยเขานะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่อะไร คุณก็จะไม่ด้อยค่าตัวเองอะ่ะ คุณพร้อมจะให้อภัยเขา แล้วคุณก็ดีกับเขาจริง ๆ แล้วในความรู้สึกของเขา คุณก็เป็น Empress จริง ๆ เขารู้แล้วล่ะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือระยะเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้เขารู้ละว่าคุณเป็นคนที่รักจริงใจห่วงใยเขาอย่างจริงใจอย่างใสซื่อเหมือนเด็กถือถ้วยอะบริสุทธิ์ใจอะใช้คำนี้แล้วกันเนาะโอเค พลังงานเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไง เขายังรู้สึกดีกับคุณ ยังรู้สึกเขาเคยรู้สึกกับคุณยังไง เขาก็ยังรู้สึกอย่างนั้นเพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่แสดงออกแปดดาบเหมือนกันเลย คือเขาช่วงนี้อาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารกันน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่เงียบจากคุณไปเนาะคุณก็เลยอ่ะโอเคงั้นฉันก็ไม่อะไรเหมือนกันเขายังรู้สึกดีเขาเคยรู้สึกดีกับคุณยังไงเขาก็รู้สึกดีกับคุณอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเขาไม่แสดงออกเนาะช่วงนี้เขาเงียบเขานิ่งไปแม่หมอจะไม่หานะว่าเขามีเหตุผลอะไรนะคะตอนนี้เขาอยากจะเข้ามาเนี่ยเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเขารู้แล้วล่ะว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขารู้แล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้อะเขาอยากจะกลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ แต่ว่าในการกลับเข้ามาในทำงานในความสัมพันธ์ก็ยังไม่ใช่การกลับเข้ามาแบบให้สถานะที่ชัดเจนนะ ไม่ใช่นะ แต่เขาก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งเรามาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเขารู้แล้วล่ะว่าเขาขาดคุณไม่ได้เนาะเขาอยากจะไปต่อกับในความสัมพันธ์นี้กับคุณถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหา ไปต่อแบบตัวเขาอะมีอะไรที่แอบแฝงแอบซ่อนอยู่ ก็เป็นไปได้นะคะหนึ่งในนี้อาจจะเป็นเรื่องของรัก ที่มันมากกว่าสองคนก็เป็นไปได้ หรือถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรักสามเศร้าเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง หรือมีบาดแผลอะไรบางอย่างที่เขา เก็บเอาไว้ ปกปิดเอาไว้ หรือว่าเขาเองก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อกปมอะไรในใจเขาตรงนั้นได้นะคะ แต่เขาอยากจะไปต่อกับคุณ ไปต่อแบบนี้แหละ ไม่ว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเขาก็จะไปกันแบบนี้แหละ ถึงแม้มันจะยังมีปัญหาอยู่7กับ6มี1ดาบเนาะแต่เขาก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่ง เขาอยากจะเข้ามาง้อคุณค่ะ แต่ ตอนนี้ เก็บอาการอยู่ ตอนนี้เก็บอาการอยู่ ขอหยิ่งสักพักหนึ่งอยากง้อละ อยากเข้ามาง้อละ แต่ว่าขอเก็บอาการก่อน ขอหยิ่งสักพักหนึ่งอ่ะขอขยาย9เหรียญ บางทีอ่านไปอ่านไป อยากรู้เพิ่มเติมขอขยาย9เหรียญ อยากกลับมา9 7เหรียญ โอเคโอเคโอเค อ่ะสักพักหนึ่งนะ คือ โอเค สักพักหนึ่ง เขาขอเคลียร์ ปัญหาของเขาก่อน หาจังหวะอยู่ เขาเห็นละ เขาเห็นว่ามัน เขาเห็นเหตุการณ์ตอนนี้ละว่า เขาเห็นละว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบมันพังลงไป เผลอๆเขาจะรู้ละ ก็ ขอคือเขาจะต้องไปเคลียร์ คนของเขาก่อนอะหรือสิ่งที่เขาหรือใครใดๆก็ตามคนรอบข้างเขาคนของเขาที่เขาดึงเข้ามาหรือ ปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะเขาอยากกลับเข้ามาแต่เขาขอเคลียร์ตรงนั้นก่อนเนาะซึ่งเขากำลังมองหาจังหวะที่จะเข้ามาอยู่นะคะเขามองคุณอยู่ตลอดนะ คุณไม่เคยห่างหายไปจาก สายตาความรู้สึกของเขานะเขาเห็นแล้วล่ะว่าปัญหามันคืออะไร สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพังลงไปมันคืออะไรเขารู้ เขาเห็นละ แล้วเมื่อไหร่ เขารู้ละว่ามันมีระยะห่างเกิดขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเขาจะมานะคะเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเขาจะมาเนาะตอนนี้ขอยังไม่ทำอะไรก่อน นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ